Hello สวัสดี ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับรายการ มีเป็น Channel นู่นนะคะ <coughs> เอาใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับรายการมีเป็น Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำเงินสร้างเงินหรือสร้างรายได้ฟรีๆนะคะ สร้างนะคะ รายได้ฟรี ฟรีเลยนะคะ ก็อ่านะ ก็ตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะ สร้าง สร้างรายได้ฟรีก็ง่ายนะคะ ก็เข้าไปใน Play Store ก่อนนะคะ Play Store เข้าไป Play Store นะคะ รอไปรอไป ยอมไปรอมาไปรอมาไป ไอ้กาก อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมเขียนไปว่า เอ่อ Lucky Day ค่ะ Lucky Day อ่ะก็จะเป็น Lucky Day Win Real Money ก็อันแรกเลยนะคะ ก็ โหลดแล้วก็ เอ่อ โหลดมาเลยนะคะ ก็เปิดเลยนะคะที่อันนี้ของเรา นะ เข้าเลยนะคะ อย่างแรกมันก็ต้องให้สมัครนะคะ สมัครด้วย Facebook มันจะให้สมัครด้วย Facebook มันให้สมัครด้วยวะ สมัครด้วย Facebook Facebook แล้วก็ เอ่อ Gmail ค่ะ แนะนำว่าให้สมัครเป็น Gmail นะคะ ถ้าสมัครเป็น Gmail มันจะง่ายกว่า นะ นะ โอเค ก็จะเป็นลอตโต้อะไรอย่างเงี้ยให้เล่นน่ะ ก็ตอบก็ instant reward ก็คือการแลกของ reward ก็จะแลกเป็นแบบพวกเนี้ย ถ้า PayPal ก็ ต้องประมาณ อ่า ห้าล้าน ห้าร้อยล้านป่ะ ห้าพันล้าน สิบร้อย พันหมื่นแสนล้าน ห้าล้าน ชิป หรือเรียกง่ายๆห้าล้านคูปองนะคะ ถึงจะแลกเป็น ห้าดอลลาร์ได้นะคะ โอ้โห ก็จะมีอีกนะ ถ้าเป็นสิบมิลก็คือ สิบล้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น พวกอะไรอย่างเงี้ย คือ Starbucks เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย ก็ชิปเพส มาเชล ซาโฟล่า ไอฮอป เมซี่ แล้วก็ซอวีส แล้วก็ gift card แล้วก็ Walmart gift card แล้วก็ Amazon com gift card คือก็ซื้อได้ฟรีต่อมาก็จะเป็นอันน่าสนใจนี่เลย คือเป็นของแบบ Google Play ลองดูนะ สิบห้า สิบห้า ดอลลาร์ ถือว่าเยอะซื้อเกมได้ตั้งสิบห้าล้าน คิคูปองนะ ถึงจะแลกได้โอ้โหถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะค่ะ ก็ถือว่าคุ้ม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เรามีแต้มอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ เอ่อ คูปองนะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนี่ อันนี้หนึ่งดอลลาร์สามารถแลกเป็นแบบอื่นๆได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะคะ คือกดเข้าไปในรูปนี้เลยคือเป็น อ่ะ กดเข้าไปนะคะ กด กด Play now จากนั้นมันก็ให้เราขูดขูดค่ะ ขูดขูดอย่างเงี้ยขูด ขูด จุ๊บ ได้ซูชิสองอันขอสามเถอะ โอ้โห ไม่ได้แล้วมา มาเปิด ก็ได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท กด continue นะคะ ก็ประมาณนี้นะ นะคะ ก็นี่ก็จะได้เพิ่มมาเป็นหนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยบาท ก็กดเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เล่น อุ้ย นะคะ ประมาณนี้ จะเล่น Play แปดสิบสาม card to unlock ค่ะ Play แปดสิบสาม more card สามสิบสาม more card อ๋อ ตอนนี้ raffle ในการเล่นนี้ค่ะ แปดสิบสามก็ต้องเสียเงินนะ ต้องเสียคูปองนะคะ โอ้ย เล่นไปนะคะ เล่นไป อ่ะ ให้โหลดนะคะ คลิปอัพคาร์บอดี้ อ่ะ ก็จะเล่นได้ ก็ขูดขูด ขอ ขอ ได้หนึ่งอัน แล้วก็มาขูดได้กี่บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอ้พูดถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ ฮะ ถือว่าได้เยอะนะ โอ้โห เล่นได้แค่นี้ไง ประเด็นไง โอ้โห มีแค่นี้แล้วรู้สึก ก็สามารถเล่นแบ็คแจ็คได้ แบ็คแจ็คคือแบบเสียแน่นอนนะ For สี่ more day unlock this card อ่าสี่วันถึงจะ unlock อันนี้แปดสิบสาม more card อันนี้ follow ไอ จี Instagram นะคะ ก็ประมาณนี้ก็จะได้ ห้าร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็น follow is on the tweet นะคะ ก็ เดี๋ยวมา Photoshop ได้หนึ่งอัน อ่า คูณไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อไป โอ้ my gosh เขาจะเอาเป็นเอ่อเอ่อ follow is Instagram นะ ก็ขอ Instagram Instagram หนึ่ง ขอ ขอสองอัน โอ้ได้หนึ่งอัน พันสอง เอาสามพัน อู้ดีฮะฮะเฮ้ยค่ะ ได้สามพันนี้ก็คือเป็นโค้ดนะคะ โค้ด ใส่โค้ดอะไรดี โค้ดอะไรก็ได้นะ อันนี้คือ ski art ever code lucky code คือสอง วี เจ็ดนะ จำไว้ สอง วี เจ็ด ก็ไม่เคยแลกโค้ดมาก่อนนะคะ G E Z Q G E Z Q Q นะ คือไม่รู้ว่าจะแลกได้หรือเปล่า submit อ่ะ email lucky code please try again คือไม่ใช่นะ อันนี้คือชวนเพื่อน ถ้าเพื่อนคุณเข้ามาเล่นคุณก็ได้หนึ่งแสนคูปองนะ นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็นะ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแบบพวกนี้ สี่ สี่วันถึงจะ unlock ไอ้คะไออันนี้ โอเค นะ โอเคค่ะ ต่อมาเราจะใช้เป็น iGame Day ค่ะ กดเข้าไปนะคะ อุ้ย โฆษณา ก็รอโฆษณามันแป๊บหนึ่งนะ โอเค เข้ามาแล้วค่ะ ก็ขูดได้หนึ่ง ขอ ขอสามสี่อันก็ได้นะ ได้สองอันก็มาขูดตรงเนี้ย โอ้โห พันสองห้าสิบนะ ก็นะคะ ประมาณนี้ก็คือ คือ เออ เงินคุณจะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกัดฟัน ก็ประมาณนี้เนาะ คือก็เล่นไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก็อย่าลืมไปโหลดเล่นเยอะๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย See you again.